สาระภูมิศาสตร์
ไฟป่า ไฟป่าคือ ไฟที่เกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ แล้วลุกลามไปโดยปราศจากการควบคุม สาเหตุของการเกิดไฟป่ามีดังนี้ สาเหตุจากธรรมชาติ ไฟป่าที่เกิดจากธรรมชาติมีหลายสาเหตุ เช่น ฟ้าผ่า การเสียดสีกันของกิ่งไม้ ปฏิกิริยาเคมีในดินพรุ การเกิดภูเขาไฟปะทุ สาเหตุจากมนุษย์ ไฟป่าที่เกิดจากมนุษย์เช่น การจุดไฟเพื่อหาของป่า การเผาวัชพืช ไฟป่าที่เกิดขึ้นในทวีปยุโรป ส่วนใหญ่มักเกิดในเขตภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน นอกจากนี้ในเขตป่าสนทางตอนเหนือของทวีป ก็มักจะเกิดไฟป่าบ่อยครั้ง ไฟป่าที่เกิดในทวีปแอฟริกา มักเกิดบริเวณลุ่มแม่น้ำคองโก เขตป่าพรุ และเขตทุ่งหญ้าสวรรณา ผลกระทบที่เกิดจากไฟป่า ไฟป่าทำให้พื้นที่ป่าไม้ลดน้อยลง สัตว์ป่าและพืชพันธุ์ธรรมชาติลดลง สภาพป่าที่เคยอุดมสมบูรณ์เปลี่ยนเป็นทุ่งหญ้า หมอกควันจากไฟป่า ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน เกิดการชะล้างพังทลายของหน้าดินได้ง่าย หากเกิดฝนตกหนัก ประเทศกรีซมักเกิดไฟป่าขึ้นบ่อยครั้ง โดยในฤดูร้อน เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกิดไฟป่าครั้งรุนแรงขึ้นที่เกาะโรด ประเทศกรีซ สร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สิน ประชาชนในพื้นที่รวมทั้งนักท่องเที่ยวต้องรีบอพยพออกจากพื้นที่ นักวิทยาศาสตร์ระบุว่าไฟป่าในครั้งนี้เกิดจากสภาพอากาศที่ร้อนจัด อันเนื่องมาจากคลื่นความร้อนที่เข้ามาปกคลุมในทวีปยุโรป ไม่เพียงแต่ในทวีปยุโรปที่เผชิญไฟป่ารุนแรง ประเทศต่างๆในทวีปแอฟริกายังเผชิญสถานการณ์เดียวกัน โดยไฟป่าในทวีปแอฟริกามักเกิดจากการเผาวัชพืชเพื่อเตรียมพื้นที่เพาะปลูก และความแห้งแล้งของสภาพอากาศในฤดูร้อน ทำให้ไฟป่าลุกลามได้ง่าย